สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามยินดีต้อนรับทุกท่านครับช่องนี้ยกระดับจิตใจก็คือการนำธรรมะปฏิบัติมาฝึกใจกันการฝึกใจเราก็ฝึกกันแบบง่ายๆต้องทำความเข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วเราค่อยๆควบคุมกำลังใจของเราให้ฟุ้งซ่านน้อยๆจะบอกไม่ให้ฟุ้งซ่านเลยนี่ก็เป็นไปไม่ได้นะครับเราพูดกันบนพื้นฐานของหลักความเป็นจริงเราต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงครับก็ให้มันฟุ้งซ่านน้อยๆเมื่อใดที่เราควบคุมให้มันฟุ้งซ่านน้อยๆได้เนี่ยบ่อยๆเข้ามันจะชินพอชินแล้วความฟุ้งซ่านนั้นจะค่อยๆหายไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องบังคับ ร่างกายจนเกินไปไม่ต้องบังคับจิตใจจนเกินไปเอาแต่พอดีพอดีความพอดีขอบเขตของแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากันเราก็ดูที่ความเหมาะสมของตัวเราครับว่ามันควรจะพอดีตรงไหนครับการที่จะทำให้จิตสงบได้นั้นมันไม่สามารถที่จะกระทำได้ในเวลาอันรวดเร็ว นะครับผมมีประสบการณ์ตรงนี้มาก็พอที่จะมีความเข้าใจ อธิบายให้ท่านเป็นแนวทางนะครับส่วนแม่แบบที่จะปฏิบัตินั้นก็คือตามคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองไม่มีอะไรยากครับก็ปฏิบัติกันไปในเบื้องต้น ทุกคลิปผมก็นำเรื่องราวต่างๆมาพูดคุยประสบการณ์บ้างคาถาอาคมบ้าง ก็ล้วนมีประโยชน์นะครับอย่างน้อยที่สุดมันทำให้จิตใจเราไม่เบื่อนะฮะไม่ใช่ เอาแต่ธรรมะมาอย่างเดียวเลยพูดคุยแต่อะไรก็ไม่รู้ธรรมะ หลายท่านก็ต้องมีความเบื่อแน่มันเป็นธรรมดาของจิตคนนะครับมันต้องมีความเบื่ออยู่แล้วมันเป็นธรรมชาตินั่นแหละนะครับส่วนท่านใดที่ไม่เบื่อนะท่านก็ปฏิบัติของท่านไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าท่านใดเบื่อก็มาฟังคาถาบ้างมาฟังความฝันที่ผมเล่าให้ฟังบ้างอย่างวันนี้ผมก็จะเล่าความฝันนะเป็นความฝันที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงอยากจะทราบเหมือนกันความฝันที่ผมเล่านี้มันไม่ใช่ความเป็นจริงมันเป็นความฝันแต่มันไปคล้องจองกับความ สงสัยของผมตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะตั้งแต่เป็นเด็กเป็นต้นมาเนี่ยผมก็อยากรู้อยากเห็นว่าทำไม เทวดานางฟ้าหรือเทพารักษ์ที่อยู่ตามต้นไม้เนี่ยท่านอยู่กันได้ยังไง นะบ้านอยู่ตรงไหนวิมานอยู่ตรงไหนแปะห้อยอยู่ยังไงผมก็อยากรู้ตามภาษาเด็ก แต่พออายุ10 กว่าขวบนะมีอยู่คืนหนึ่งผมก็ฝันว่ามีผู้หญิงหน้าตาดีท่านหนึ่งมาพูดคุยและชวนผมไปเที่ยวบ้านผมก็เดินตามเธอไปเดินผ่านเข้าไปในต้นไม้พอเข้าผ่านในต้นไม้เสร็จมันกลายเป็นห้องนะครับเป็นห้องห้องหนึ่งที่จัด วางแบบบ้านโบราณ หมอนสามเหลี่ยมวางอยู่คล้ายๆกับ บ้านที่จัดใน สมัยกรุงศรีอยุธยาที่เราเห็นกันในหนังและในภาพยนตร์นั่นแหละครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนั้นผมก็เดินสำรวจดูเฟอร์นิเจอร์ก็มีเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าๆนะเป็นของแบบโบราณทั้งหมดเลยโดยเฉพาะผมสงสัยหมอนสามเหลี่ยมนี้มากผมก็ไปอิงไปนอนดูนะฮะเขาก็พูดคุยทุกอย่างว่าบ้านน่าอยู่ แล้วก็มีการจะชวนให้ผมอยู่แต่ผมบอกผมไม่อยู่หรอกนะครับผมจะต้องกลับบ้านของผมมันเป็นในความฝันนะครับอันนั้น แต่พอผมตื่นขึ้นมาตอนเช้าปรากฏว่า ผมฝันตั้งแต่หัวค่ำ ผมหลับรวดเดียวนะฮะในความฝันนะมันฝันแป๊บเดียวแต่ตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่เท่ากับว่าผมฝันหนึ่งคืนเต็มๆ นะเป็นความฝันที่ จะเชื่อถือได้หรือไม่ก็ขอให้ท่านได้พิจารณากันดูว่าบ้านที่เขาอยู่ในต้นไม้นะครับเป็นแบบนี้และเป็นบ้านไม้นะครับเป็นบ้านไม้แบบโบราณคล้ายๆของสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นแหละครับ ห้องก็โอ่โถง แสงสว่างก็ สดใสนะครับบรรยากาศก็ดูดีดูมันเงียบสงบ นะครับนี่คือความฝันที่ผมได้ฝันในคืนนั้นครับก็มาเล่าสู่กันฟังว่าหรือว่าความเป็นจริงบ้านหรือวิมานที่เขาอยู่กันที่ต้นไม้อาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า ก็เป็นเพราะอำนาจของบุญของบาปที่เขามีอยู่เพียงเท่านี้แต่ถ้าเป็นวิมานบนสวรรค์ก็คงจะสวยงามมากกว่านี้ นะการปฏิบัติธรรมความดีสร้างความดีให้เกิดขึ้นกับจิตใจของเราเนี่ย เราสิ้นลมหายใจจากโลกนี้ไปเราอาจจะมีบ้านที่สวยงาม มากๆได้อยู่อาศัย เป็นดินแดนที่มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์มาเจือปนก็ได้แต่เราตอนนี้เป็นมนุษย์ เราก็อาจจะมีทั้งความทุกข์และความสุขเกิดขึ้นกับเราเราก็อยู่กับมันให้ได้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเราก็นำมาเป็นวิปัสสนาญาณว่าต่อไปเราจะเอามันอีกไหมเราอยากจะเกิดมาเป็นคนแบบนี้อีกไหมเพียงเท่านั้นเองครับในการปฏิบัตินี่คือสิ่งที่คุณครูบาอาจารย์ท่านแนะนำมาเราก็นำมาแนะนำพูดคุยกับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่ช่องนี้กันครับสำหรับท่านๆที่อยากฟังอยากชมอยากทราบเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาผมก็จะนำมาคุยกันที่ช่องนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ